ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hut ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch update ของวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ไอเทมชดเชยขอข้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะแจกคล้ายๆกันในทุกอัปเดตนะครับ จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำอีกนะครับผม ซึ่งอัปเดตในวันนี้เนี่ยจะปรับ Max Level นะครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะเปิดตัวของ Mission War นะครับ รอบของ Mission War เนี่ยจะเปิด ห้ารอบนะครับ รอบแรกเนี่ยจะเปิด เจ็ดโมงถึง แปดโมงเช้านะครับ รอบที่สองเนี่ยจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ รอบที่สามเนี่ยจะเปิดตอนบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ รอบที่สี่เนี่ยจะเปิดตอนสองทุ่มถึงห้าทุ่มครับ แล้วก็รอบที่ห้าครับที่เป็นรอบสุดท้ายเนาะจะเปิดตอนสี่ทุ่มและสามทุ่มครับ Mission War เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ระดับนะครับผม ระดับแรกเนี่ยจะเป็น War Level ห้าสิบสองถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ ระดับที่สองเนี่ยจะเป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้า ลำดับที่สามเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งระดับที่สามเนี่ยที่เป็น หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ยจะเปิดให้เข้าได้ถึงสาม Channel นะครับผม ส่วนระดับอื่นเนี่ยจะได้แค่หนึ่ง Channel นะครับ Mission War เนี่ยจะเริ่มครั้งแรกครับ วันพุธที่ ห้า มิถุนายนนะครับผม อ่ะ แล้วก็ต่อไปครับผม Nation War ครับ Nation War เนี่ยจะเปิดครั้งแรกครับในวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ ตอน สองทุ่มนะครับผมถึง สามทุ่มนะครับ ซึ่งจะรองรับผู้เล่นครับผม แปดสิบทับแปดสิบ นะครับสำหรับ Nation War นะครับ แล้วก็จะเปิดให้ลงทุกวันเสาร์นะครับ จะเปิดให้ลงทุกวันเสาร์ในช่วงเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มนะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ถึงจะเข้าร่วมได้ อันนี้เนี่ยแอดคิดว่าเดี๋ยวตอน patch ต่อๆไปเนี่ยน่าจะมีการปรับเลเวลเพิ่มเติมนะ ดู ดูจากรูปการแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวของ Nation War เนี่ยจะถูกจัดใน Channel ที่ หนึ่ง ของเลเวล หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนที่เขาเปิดเนาะอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ตอนวันที่ แปด นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์สวมใส่ใหม่ครับ นั่นก็คือตัวของ Mithril Set นะครับผม แล้วก็ตัวของ Lycan นะครับ ทั้ง สองเซตนี้เนี่ยคือเซตใหม่นะครับ เป็นขั้น High End นี่คือขั้นแรกของขั้น High End นะครับ ถามว่าเซตนี้ใช้ยาวไหมเอาตรงๆใช้ยาวมากนะครับ เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดาทุกเซตที่เคยมีมาแล้วนะครับ เพราะมันอยู่ได้ยาวมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะทำเซตนี้ครับ แอดค่อนข้างเชียร์นะครับสำหรับตัวของ Mithril นะครับส่วน Lycan เนี่ยอาจจะ drop นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในรายละเอียดเนาะ ซึ่งถ้าใครอยากจะติดตามก่อนก็ไปดูก็ไปรอดูใน live stream แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดต้องพูดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าต้องมีคนถามแน่ๆนะครับ ต่อไปครับผม Battle Mode สาม นะครับ Battle Mode สามเนี่ยคุณจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็ต้องทำ quest Battle Style Level Up ครับผม คุณจะได้ Battle Mode สาม มานะครับ ตัวของ Battle Mode สามเนี่ยจะมีหลายอาชีพนะครับที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเกมไปเลยนะครับ อย่างเช่นตัวของ Force Shield นะครับที่แบทนี้เนี่ยจะเน้นในการทำ damage เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเนาะ แล้วก็หลาย ๆ อาชีพครับจะใช้แบทสามเป็นแบ็คหลักครับ นั่นก็คือตัวของ Force Gun นะครับผมที่จะใช้แบทสามเป็นแบทหลักครับ ตัวของอ่า เอฟ บี นะครับหรือตัวของดาบเวทเนี่ยก็ใช้แบทสามเป็นแบทหลักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของ Warrior นะครับแบทสามถือเป็นแบทหลักเลยนะครับ มันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่แบทสามเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของ Battle Mode หลักนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าตัวของ Battle Mode สามค่อนข้างจะเก่งมากครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง Synergy อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวให้ค่อยไปเจาะลึกให้นะ ในเรื่องของ Battle Mode สามนะครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม เปิดระบบใหม่ครับผม คือระบบ rune นั่นเองครับ rune เนี่ยจะถูกแยกออกเป็น สอง อย่าง นั่นคือ Essence Rune นะครับที่เราเรียกกันว่า rune เล็กครับผม แล้วก็ Bennett Rune ครับที่เราเรียกว่า rune ใหญ่ อันนี้ให้คุณรู้ก่อนว่ามันเปิดนะครับผม อ่าเลเวลร้อยยี่สิบนะครับ สามารถเรียน rune ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะต้องเจาะลึกทั้ง Essence Rune แล้วก็ทั้ง Bennett Rune ให้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ประดับที่เขาเพิ่มเข้ามาในเกมตอนนี้ หนึ่ง คือ Arcana ครับ หรือก็คือพวกขนทอง ขนเงิน และขนดำนะครับสองก็คืออ่าเข็มขัดครับ เข็มขัดระดับ Chaos ครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณต้องใช้นะครับผม เราจะไม่ใช้เข็มขัดอื่นครับ เราใช้ Chaos Belt เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปครับที่เพิ่มเข้ามาคือ Force Wing ครับ Force Wing เนี่ยคือระบบปีก ระบบปีกเนี่ยจะเพิ่ม status ให้เราด้วย แต่ dungeon ยังไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่ม status มาก แต่มี skill ให้ใช้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ตรงส่วนนี้ ส่วนต่อไปครับผม Effector Effector อันนี้เนี่ยต้องทำใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นระบบใหม่นะครับ Effector มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วที่มันจะอัปเกรด skill ของเรารอบนี้มันจะไม่ใช่นะครับ รอบนี้ให้คุณคิดว่ามันคือประดับอีกชิ้นไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง Effector มีทั้งหมด สี่ สีนะครับ แสดงว่านี่คือประดับที่เพิ่มมาอีก สี่ ชิ้นนะครับ ใช้ Chaos Core ด้วย เพราะฉะนั้นดันแจเขียวครับ ระเบิดแน่นอนนะตอนนี้ ต่อไปครับผมเปิด map ใหม่ Mutus Forest นะครับ map นี้เนี่ย เอาจริงๆมันเป็น map ไว้ quest นั่นแหละ ทุกคนสามารถฟาร์มใน map นี้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีใบดงใบดันตกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มฟาร์มได้นะ แต่มอนค่อนข้างถึกนะครับอ่าคุณคุณคุณต้องทำของสักนิดนึงนะครับ ถึงถึงจะฟาร์มแล้วมันไม่มีปัญหามากนะครับสำหรับ map นี้ แล้วก็ดีเอ็กเนจีที่เปิดใหม่ครับ น้ำแข็ง หนอน ลาวา แล้วก็ตัวของสตรีมเมอร์รถไฟเนาะระดับพรีเมียมนะครับ ระดับพรีเมียมนี่ออกอะไรออกขั้น mythic นะผม ระดับนี้คือระดับที่ออกขั้น mythic ครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองฟาร์มสามารถฟาร์มดูได้นะครับผม ต่อไปครับ mission dungeon ครับ mission dungeon ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยหนึ่งครับผมร้อยยี่สิบ Lycan นะครับ อ่า เข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าของ Lycan เข้าร้อยยี่สิบ Lycan ก็ต้องเข้าเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าร้อยยี่สิบห้าเข็มทิศครับผม Forbidden Island นะครับ ก็ rune ดูดเลือดนะ อืม อย่างที่เคย spoil ไป อยู่ในนี้นะครับ และต้องใช้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไปฟาร์มกันซะนะครับ ต่อไปครับผม Forgotten Temple บี สอง เอฟ ครับ Tyrant หรือดันแมลงที่เราเรียกกันนะครับ ดันนี้ครับ drop แหวน quest อีกแหวนหนึ่งนั่นก็คือ Tyrant Ring อ่ะถามว่าต้องฟาร์มไหมต้องฟาร์มอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวแอดพาลงกัน ต่อไปครับผม Illusion Castle Raiden Hall หรือที่เราเรียกกันว่าห้องสมุดนั่นเองครับ ห้องสมุดเนี่ย drop rune เหมือนกันนะครับ อ่า rune critical damage นะครับผม เพราะนั้นฟาร์มไหมก็ต้องฟาร์ม แต่ดันนี้โคตรนานเลยทุกคนนะ แล้วก็แน่นอนครับ ดันแมลงครับผมสอบถามให้เรียบร้อยแล้วครับ จะเป็น dungeon ที่กล่องแยกนะครับ กล่องใครกล่องมันลงลงได้ทั้งกลุ่ม แต่ drop กล่องแยกค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปครับผม Chaos Arena ครับ Chaos Arena เนี่ยจะเปิดที่แจเลเวลสี่ครับ แล้วก็เปิดที่ตัวของแจเขียวนะครับ ซึ่งแจเขียวเนี่ยบอกเลยว่ามีแค่ไม่กี่อาชีพหรอกครับที่ลงได้ใน patch นี้ นอกจากสภาพจะเป็นคนแบบอัดของเยอะจริง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นอ่า in game event นะครับเอ่ออีเวนต์อันนี้เนี่ยมันจะคูณ stat ให้นะครับ ก็พวก อี พี skill EP เพชร EP แล้วก็ drop rate นะครับ เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทุก channel นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามเวลานะ รอบนี้จะเพิ่มขึ้นตามเวลานะครับ รอบแรกเนี่ยอ่ารอบของเราเนี่ยจะเป็นรอบที่สองเนาะ ก็คือตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า นะครับ รอบที่สามเนี่ย สิบห้าถึงสิบหกอ่ารอบที่สี่เนี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ห้าเนี่ยจะเพิ่มวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับสำหรับพวกคูณอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปครับผม Cash Shop นะครับผม Cash Shop ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็นที่สุ่มนะครับ จะเป็นกล่องสุ่มนะผมอ่าต้องจ่ายเพชรเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Forge Gem นะครับ ของที่สุ่มในนี้มันจะเป็นพวก pearl อ่า มันจะเป็นพวก pearl ครับ ของ rare ที่สุดคือ pearl กับตัวกันแตกประดับ นี่คือ rare สุดครับ ถามว่าการแตกขั้นขาวเนี่ย rare ไหม โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีเทคนิคในการตีหน่อยจะไม่ต้องใช้การแตก นะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ได้ถือว่า rare ครับ ส่วน core superior ครับ พวกเคลือบให้เป็น superior กับพวก core enchant เนี่ย โดยปกติแล้วมันก็ไม่ rare ครับ เพราะนั้นมันอยู่ common มันจะไม่แบกอะไรนะครับผม ต่อไปเนี่ยก็คือตัวของกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นระดับ high ซึ่งแน่นอนว่าจะถูกลงกว่าเดิมเยอะมาก นะครับ อ่ะ ของที่มีเหมือนกันก็คือตัวของการแตก Chaos นะครับผม นอกนั้นเนี่ย ก็จะเป็นของขั้นแดงทั้งหมดเลยนะครับ เงื่อนไขเหมือนกันนะกับตัวของขั้นขาวนะครับ เพราะนั้นแอดจะไม่อธิบายซ้ำ ต่อไปก็คือตัวของ medium ครับ ในนี้มีการแตก Chaos เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณเลือกสุ่มได้เลยถ้าคุณอยากจะสุ่มอันไหนนะครับผม ต่อไปหมวดหมู่ของ costume ครับ costume เนี่ยเขาจะอ่า costume เนี่ยเขาจะเอามาขายใน shop เลยนะครับ แล้วก็ถาวรนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นกล่องของขวัญนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายคุณซื้อมาแล้วคุณวางตลาดกลางได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คุณเปิดแล้วมันจะผูกตัว นี่คือ costume นะ ระวังให้ดีนะครับ ถ้าเปิดแล้วจะผูกตัวนะ เพราะนั้นเนี่ย อ่า costume ที่เขาขายเนี่ยผมหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเพชรเนี่ย นะครับ ซื้อมาแล้วสามารถใช้ได้ทันทีนะครับ อันเนี้ยถามว่า costume จะเป็นไหม costume เนี่ยจำเป็นในการทำ stat นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยควรจะมีเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะต่อไปครับผม ปีกนะครับ ปีกเนี่ยจะขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน Forge Gem นะครับผม ซึ่งถามว่าจะเป็นไหมจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมาทำ stat ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ต้องรีบมากขนาดนั้นเพราะว่าแอดก็ยังไม่เห็นไบออปีกนะ หรือว่า อ่าใน patch หน้าอาจจะหาได้ หรือว่าใน patch นี้อาจจะหาได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวใน stream นะครับ แต่ถ้าถามว่าต้องซื้อไหมต้องซื้อนะครับ แล้วก็ตัวของ อ่า Forge Wing costume slot ครับผม อันนี้จะเป็นที่เจาะรู ของปีกนะครับ ของ costume ปีก ถามว่าต้องซื้อไหมคุณจะซื้อมาเจาะเลยก็ได้ครับสามอ่าสามหมื่นเก้าพันเพชร นะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้คือใบเปลี่ยนประเทศ นะครับ อันนี้ใบเปลี่ยนประเทศ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาขายใน shop รอบนี้เนี่ยเข้ามาให้ซื้อเลยในราคา หนึ่ง เอ็ม นะครับผม ซึ่งมันสามารถซื้อได้หนึ่งครั้งครับต่อ สามสิบ วัน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนประเทศเนี่ย สมมุติว่าคุณจะย้ายจากคาเปมาโบอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วถ้าคุณจะย้ายกลับเนี่ย คุณติด cooldown สามสิบ วัน อ่ะ ประมาณนี้บังคับติด cooldown สามสิบ วันเลย เพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะย้ายประเทศ คิดได้ดีก่อน อืมเพราะมาติด cooldown หนึ่งเดือนนะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับผมจะเป็นพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ตัวของ web shop ครับ ที่แอดอ่านไปเมื่อกี้นั่นแหละทุกคน แต่ว่ารอบนี้คือสามารถซื้อได้ในเว็บนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจ่าย Forge Gem คุณอยากจะจ่ายข้างนอกเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ในการสุ่มกล่องอันนี้นะครับ อันนี้คือกล่องขั้นขาวเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือกล่องขั้นแดงครับ ก็เหลือ แปดสิบเก้า บาทครับสำหรับขั้นแดง ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นกลางนะครับ medium เนาะ ก็เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดกล่องอันนี้ bonus shop เนี่ยเขาจะเอากล่องสุ่มเข้ามาใหม่ครับ ในกล่องสุ่มนี้เนี่ย จะมีขนทอง ขนดำ ขาด guardian ขาดไฟ ขาดเสก แล้วก็ขนเงิน นะครับ ซึ่งประดับเนี่ยหาได้จากตรงนี้นะ เท่าที่สังเกตดูประดับหาได้จากตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะมีประดับเอาไว้ตีบวกนะครับ มันจะเป็นจะต้องเอา Leaf Gem มาสุ่ม Leaf Gem ก็คือเพชรสีเขียวอะทุกคน อ่า เพชรสีเขียวเนี่ยมันคือหน่วยเงินที่สองในหน้าเว็บไซต์ ซึ่งวิธีการได้รับเนี่ยมันคือการได้รับจากร้านค้าทั่วไป ก็คือคุณเติมเงินเข้าไปในเว็บ เนาะ แล้วคุณเอา wallet point ไปซื้อของ คุณจะได้ Leaf Gem กลับมา นี่คือวิธีที่หนึ่ง นะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยคือได้รับจากกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ อย่างเช่น Pre-sale ของเราเนี่ยก็ได้รับ Leaf Gem เช่นกัน นะครับ ซึ่งตอนนี้มันหมดไปแล้วนะ Pre-sale สำหรับใครที่จะเติม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Leaf Gem เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญแล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถแลกตัวของประดับได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะครับว่าประดับเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ แต่ว่าประดับเนี่ยจะใช้พวกหินแจในการตีบวกด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าใน Exclusive Shop ครับ อันเนี้ย หน้าเว็บไซต์เนี่ยอาจจะบั๊กอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแอดเข้าไปแล้วมันไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคน เพราะนั้นเนี่ยขอข้ามไปก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วก็ Developer Note ครับ Developer Note เนี่ยวันรอบนี้เขาบอกว่าการ drop ใบ dungeon ครับ การ drop ใบ dungeon จาก monster ใน map นะครับ จะเป็นไอเทมแบบผูกมัด ไอ ดี แล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นไอเทมแบบผูกมัด ไอ ดี ส่วนทีนี้แอดสามแอดถามมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวของ dungeon สมมุติว่าเราลง แปดสิบห้า เนี่ย แล้วเราไป drop ใบดันใน มอนดัน แปดสิบห้า เนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะ drop เป็นดัน ร้อยห้า ถูกไหมทุกคน อันนั้นนะไม่ผูกนะ เขาจะล็อกแค่มอนตาม map เท่านั้นนะครับผม ส่วนมอนในดันเขาไม่ได้ล็อกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หมดเขต Art Gem ครับผมในแพ็คสุ่มกล่องเศรษฐีจะไม่สามารถรับ Art Gem ได้อีกเนาะ แต่ยังสามารถซื้อแพ็คสุ่มกล่องเศรษฐีได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ชุด presale ครับสามารถวางขายในตลาดกลางได้แล้วนะครับ ชุด presale ก็พวกชุดที่บวก stat ต่างๆนะครับ สามารถวางขายในตลาดกลางได้แล้ว อันนี้เขาปรับมาให้เรียบร้อยนะครับผม อัปเดตในวันนี้มีประมาณเท่านี้ทุกคน เดี๋ยวรายละเอียด ข้างในจะเป็นยังไงแอดอยากจะให้ ทุกคนติดตามใน live stream นะของแอดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูก่อน หรือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเยอะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะผมขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมคาบาวนะครับ ไปทักตุ่นมากับพอยได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกออนไลน์เอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราขอแนะนำ ยู จี Phone เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน